I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เจสันแมคคาเทียนะครับเห็นอลอนโซมีโอกาสคุมทีมหงแดงมากกว่าสตีเวนเจอราร์ด เจสันแมคคาเทียนะครับอดีตแข้งดังของลิเวอร์พูลมองเห็นว่าชาบี้อลอนโซนะครับมีโอกาสมากกว่าสตีเวนเจอราร์ดนะครับที่จะก้าวมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของหงแดงในอนาคต ชาบี้กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการคุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซนซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่ถูกมองว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้านายใหญ่ของทีมหงแดงลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปหมดสัญญาและอำลาทีมไปแล้ว ชีวิตส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาการอยู่ถูกที่ถูกเวลาตำนานทีมชาติไอร์แลนด์แสดงความคิดเห็นนะครับ ผู้คนพูดกับผมว่าโอ้สตีเวนเจอราร์ดเขาคือผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปแต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะ ถ้าดวงดาวไม่ได้ส่องแสงมายังเส้นทางการคุมทีมของเขาและเมื่อตอนนั้นเจอร์เก้นคล็อปต้องการย้ายมันอาจจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณถามผมตอนนี้ชาบี้อลอนโซคือคนที่มีโอกาสมาก่อนสตีเวนเจอราร์ดเพราะเรื่องต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นรวมถึงช่วงเวลาอีกด้วย สกิลระดับเหนือธรรมชาติบ็อกดานนะครับยกย่องความสามารถของพ่อหมีอดัมบ็อกดานนะครับอดีตนายประตูของลิเวอร์พูลสุดทึ่งกับความสามารถอันสมบูรณ์แบบของอลิสันเบเกอร์ถึงกับยกให้เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในระดับเหนือธรรมชาติเลยทีเดียวณประตูทีมชาติฮังการีนะฮะเคยเฝ้าเสากับลิเวอร์พูลในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเก้า ถูกถามถึงความสามารถของอลิสันเบเกอร์ในมุมมองของผู้รักษาประตูด้วยกัน คุณดูสิมันเป็นเรื่องยากสำหรับผมเลยเพราะว่าผมไม่เคยซ้อมกับเขานะแต่สำหรับผมแล้วดูเหมือนเขาจะเป็นเหมือนกับผู้รักษาประตูที่มีพลังเหนือธรรมชาติมากกว่าบ็อกดานกล่าวพันคอปไปพอสแคท เขามีพรสวรรค์ที่เหลือเชื่อมีความสามารถในการใช้ออกมาเมื่อจำเป็นเขาต้องมีน้ำหนักเกือบหนึ่งร้อยกิโลกรัมแต่เขาก็มีกำลังขาเขามีพลังมากมายตำแหน่งการยืนของเขายอดเยี่ยมมากเขากล้าหาญและผ่อนคลายในเวลาเดียวกันเขาเป็นผู้รักษาประตูที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมเลยล่ะ ตอนที่ผมย้ายออกเรามีลลิกาลูอุตและซิมงมิโยเล่มันไม่ได้ผลจริงๆแม้ว่าพวกเขาจะลงเล่นหลายเกมแล้วเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยพวกเขาและผมเคยพูดในเวลานั้นว่าคุณสโมสรต้องไปหาผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกในราคาที่แพงที่สุดก็ได้ถ้าสามารถได้ตัวมา ลิเวอร์พูลได้สิ่งนั้นมาและมันพิสูจน์ได้ถูกต้องเมื่ออลิสันเบเกอร์พาทีมคว้าเหรียญรางวัลมากมายด้วยฟอร์มการเล่นของเขาไม่น่าเชื่อเลย หากไม่มีผู้รักษาประตูที่เซฟได้อย่างไม่น่าเชื่อคุณก็ไปไม่ถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทุกวันนี้และแน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกแฟนบอลลิเวอร์พูลนับว่าตัวเองโชคดีมากที่มีเขาเฝ้าเสานะครับ ฟานไดค์ชื่นชมพรสวรรค์ของเบนดอตนะครับและแนะพัฒนาเรื่องการตัดสินใจ เวอร์กิล ฟานไดค์นะครับประกาศหลังกัปตันทีมของลิเวอร์พูลชื่นชมเบนดอตดาวรุ่งที่ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ครบครันและถ้าหากเจ้าตัวสามารถนำมาพัฒนาเรื่องการตัดสินใจให้ดีขึ้นเขาเชื่อมั่นว่าเจ้าหนูรายนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นยอดแข้งได้อย่างแท้จริงนะครับ ดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์ในวัย สิบเจ็ด ปีถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้และมีโอกาสได้ประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้วด้วยเขาน่าตื่นเต้นมากๆเขาเก่งมากในการดวลตัวต่อตัวฟานไดค์กล่าวผมเรียกเขาว่าเจ้าเทสมาเนียจากวิธีการเล่นของเขาที่ป่วนไปรอบๆเขาไวมากการตัดสินใจของเขาดีขึ้นนะครับและเขาก็มีเวลาทั้งหมดในโลกสำหรับสิ่งนั้นเขาอาจจะเป็นหนึ่งในยอดแห่งแข้งอนาคตอย่างแน่นอนผมเห็นนักเตะหลายคนในวัยเดียวกันกับเขาสร้างตัวขึ้นมาได้ดีมากแต่แล้วก็ไม่ได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับโดยหวังว่าเขาจะเป็นแบบนั้นก็คือการก้าวไปสู่อีกระดับให้เราได้ขอให้คิดบวกและหวังว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของเรา สมิการถูกทีมชาติกรีซส่งกลับบ้านด้วยเหตุผลประหลาด คอสตาสมิการนะครับแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลและเพื่อนร่วมชาติกรีซอีกสามคนถูกส่งกลับตัวแล้วกับต้นสังกัดนะครับก่อนเวลาควร ด้วยเหตุผลสุดประหลาดที่ทางทีมชาติกรีซเข้าใจผิดว่าทั้งหมดติดโทษแบนลงสนามไม่ได้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วสามารถลงเล่นได้ คอสตาสมิการนะครับดิมิทรีโคบิลิส เปรตอสมันทาลอสและมาโนลิสซีโอปิส โดยเป็นสี่นักเตะทีมชาติกรีซที่โดนใบเหลืองในเกมที่ทีมชาติกรีซพ่ายแพ้ต่อฮอลแลนด์ในศึกยูโร สองพันสิบสี่ รอบคัดเลือกเมื่อวันศุกร์ ที่สัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งทาง เอฟ เอ กรีซเองก็เข้าใจว่าทั้งหมดจะติดโทษแบนไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมต่อไปที่พบกับยิบรอยต้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจึงได้ตัดสินใจส่งทั้งหมดกลับบ้านก่อนเพราะเกมกับยิบรอยต้าก็เป็นเกมสุดท้ายในสัปดาห์ทีมชาติพอดีพอดีอย่างไรก็ตามกลายเป็นว่านั่นคือความเข้าใจผิดของทาง เอฟ เอ กรีซนั่นเองเพราะทั้งหมดนั้นต่างได้ใบเหลืองเป็นใบที่สองในการเล่นในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเท่านั้นซึ่งตามกฎของยูฟ่านั้นต้องได้รับใบเหลืองครบสามใบในเกมต่อไปถึงจะติดโทษแบนห้ามลงสนามหนึ่งนัดในทันที ตามการรายงานล่าสุดนะครับ ที่อ้างถึงข้อผิดพลาดในการนับใบเหลืองและการลงโทษแถลงการของ เอฟ เอ กรีซระบุนะครับ นี่เป็นความผิดพลาดที่ปฏิเสธไม่ได้ดังที่คอสตาสคอนสแตนตินิดิสผู้อำนวยการกีฬาทางด้านเทคนิคผู้จัดการทีมชาติกรีซและทาดิสฟิชาร์ดผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของทีมชาติทั้งหมดยอมรับแม้ว่าความผิดพลาดนี้จะไม่ได้มีผลในทางปฏิบัติก็ตามฝ่ายบริหารของการตรวจสอบปัญหานี้โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้เล่นแต่ละคนในฟุตบอลกรีซและการมีส่วนพิเศษของพวกเขาต่อทีมชาติและจะตัดสินใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินการในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้งานนี้เรียกว่าโชคดีของทีมที่คุมทัพโดย กุสตาโวโปเยนะครับอดีตแข้งดังของเชลซีและทีมชาติอุรุกวัยเหมือนกัน เพราะกีนนะครับเจองานเบาอย่างยิบลอยต้าแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ลิเวอร์พูลเอโคนักเตะอเมริกาใต้ของทีมลิเวอร์พูลได้เดินทางไปรับใช้ทีมชาติของพวกเขามีโอกาสที่จะไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมหงส์แดงได้ในเกมที่จะเดินทางออกไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในวันเสาร์นี้ ลุยดิอาร์นะครับกับทีมชาติโคลอมเบียลงเล่นไปสองเกมอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ กับทีมชาติอาร์เจนตินาลงเล่นไปสองเกมอลิสันเบเกอร์กับทีมชาติบราซิล นั่งที่มานั่งสำรองทั้งสองเกมไม่ได้ลงเล่นดาวินนูเยสกับทีมชาติอุรุกวัยลงเล่นเต็มเกมหนึ่งนัดลงสี่สิบห้านาทีอีกหนึ่งนัดและมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออยู่ณตอนนี้ ซึ่งนักเตะเหล่านี้บางคนจะเดินมาถึงสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อทำการรายงานตัวเข้าร่วมการฝึกซ้อมกับทีมในวันพฤหัสบดีนี้หรือบางคนอาจจะเช้าวันศุกร์เลยและนั่นจะทำให้บางคนไม่มี session ในการฝึกซ้อมกับทีมหรืออาจจะมีแค่ session เดียวซึ่งอาจจะไม่พอสำหรับความฟิตและเสี่ยงบาดเจ็บได้อีกด้วย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สิบสี่กันยายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ